ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายในวันนี้ จะได้กล่าวถึงความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู และเป็นการตอบคำถามพร้อมกันไปในตัวว่าทำไมจึงได้ยกเอาคำคำนี้ มาเป็นหัวข้อของเรื่องทั้งหมดที่เราจะศึกษากัน และเราให้ศึกษาเพียงเรื่องเดียวก็ยืนยันว่าพอแล้ว แต่เป็นการศึกษาพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นพร้อมกันไปในตัว จึงนับว่ามีความสำคัญที่น่าสนใจ หรือถึงกับตกใจความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนี้มีอยู่ตรงที่มันเป็นต้นเหตุหรือเป็นตัวการแท้ของความทุกข์ทุกอย่างทุกประการและทั้งหมดทั้งสิ้น แต่ว่า ก่อนที่จะรู้จักความสำคัญของมันนั้น เรา ควรจะได้รู้จักตัวสิ่งนั้นให้ชัดเจนเพียงพอเสียก่อน เมื่อเรารู้จักสิ่งนั้นดีเราก็จะรู้จักความสำคัญของมันได้เอง แต่ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวกูและของกูในที่นี้นั้น มีชื่อโดยภาษาบาลีว่าอหังการและมะมังการ แต่ชื่อเช่นนี้เป็นชื่อเรียกทางจริยธรรมหรือทางศาสนาได้ ถ้าเป็นคำตามธรรมดาหรือคำทางจิตวิทยา จะเรียกว่าอัตตาและอัตตนิยาก็ได้ อัตตาก็แปลว่าตัวตนอัตตนิยาก็แปลว่าเนื่องด้วยตนหรือของตนนั่นเอง คำว่าอหังการแปลว่าการกระทำว่าฉันมมังการแปลว่าการกระทำว่าของฉัน ถ้าความรู้สึกเป็นไปรุนแรงก็มีความหมายเท่ากับคำในภาษาไทยว่าตัวกูและของกู เดียวกันทั้งนั้น ฉะนั้นขอให้ถือว่าจะกล่าวว่าอัตตาหรืออัตตนิยาก็ตาม จะกล่าวว่าอหังการหรือมมังการก็ตามย่อมหมายถึงสิ่งที่เรียกว่าตัวกูและของกูในที่นี้ด้วยกันทั้งนั้น เราพึงเข้าใจไว้ทีก่อนว่าเป็นเรื่องของนามธรรม ฉะนั้นจึงเป็นเพียงความรู้สึกทางจิตหรือภาวะทางจิตอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง หาได้มีตัวมีตนเป็นชิ้นเป็นดุ้นเป็นก้อนอย่างวัตถุแต่ประการใดไม่ ทีนี้เราก็ลองนึกไปถึงคำในภาษาอื่นซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี จะบ้าง ว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวกูและของกูนี้ เขาเรียกกันว่าอะไร ในเรื่องของจริยธรรมหรือปรัชญาทั่วไปรู้จักกันด้วยคำในภาษาละตินว่าเอโก้ ซึ่งคำนั้น แปลว่าโต หรือตัวตน และคำอีกคำหนึ่งของชาวคริสต์ว่า เซนติกอน ซึ่งเป็นคำที่มีความหมาย เรื่องกับคำว่าเอโก้ของลาติน แต่คำว่าเซนติกอนนั้น แปลว่า center หรือศูนย์กลาง นี้จะทำให้เราเห็น ได้ชัดทีเดียวว่าคำว่าเอโก้นั้น ตรงกับคำว่าอัตตาของภาษาบาลีโดยแท้ และความหมายของคำว่าเซนติกอนของ ชาวคริสต์นั้นก็เล็งถึงสิ่งเดียวกัน คือสิ่งที่ถือกันว่าเป็นศูนย์กลางหรือเป็นใจกลางของคนเรา ซึ่งชาวอินเดียเรียกมันว่าอาตมัน หรืออัตตานั่นเอง หรือที่ชาวบ้านชั้นต่ำๆไร้การศึกษาเรียกมันว่าวิญญาณว่าจิตว่าเจตภูต ดังนี้เป็นต้น เรื่องจะถูกถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งอัตภาพของคนเรานี้ทั้งนั้น ฉะนั้นเราจึงได้ความหมาย หรือใจความจากคำเหล่านี้ว่าคนเรามีสิ่งนี้เป็นตัวตนหรือเป็นศูนย์กลาง เพื่อไม่ให้ไปถือเอาตัวตนที่ร่างกายหรือที่เปลือกนอกของมันเป็นต้น ทีนี้ก็มาด้วยความรู้สึก ที่เป็นการยึดถือตัวตนหรือการเห็นแก่ตน อย่างที่เรียกกันว่า egoism คำนี้ ตามความหมายทางจริยธรรม หมายถึงความเห็นแก่ตน ซึ่งเป็นกิเลสที่น่ารังเกียจ แต่ถ้าเป็นความหมายทางจิตวิทยาธรรมดา ก็หมายเพียงความรู้สึกที่เป็นเหตุให้คนเราทำอะไรลงไป ก็หวังจะได้อะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตน ซึ่งเป็นความรู้สึกของสามัญสัตว์ตามธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นคำว่าตัวกูและของกูในที่นี้ จึงถือว่ามีความหมายตรงกับคำว่า egoism ตามทางจริยธรรม เท่านั้น ผู้ที่ทราบความหมายของคำว่าเอโก้หรือ egoism ดีอยู่แล้ว ย่อมทราบความมุ่งหมาย ที่ต้องการจะกล่าวด้วยถ้อยคำว่าตัวกูและของกูนี้ ได้ทันทีและได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมองให้เห็นชัดว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความรู้สึกของจิต หรือภาวะของจิตในลักษณะหนึ่ง ซึ่งถูกปรุงขึ้นมา ด้วยสิ่งที่ปรุงแต่งหรือแวดล้อม หรือบางพวกอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นตัวจิตแต่ก็เลยก็แล้วแต่เขาจะเรียก ข้อสำคัญขอแต่ให้รู้จักสิ่งนี้ก็พอแล้ว สำหรับพุทธศาสนานั้น หาได้เรียกสิ่งนี้ว่าจิตไม่ เป็นเพียงกิเลสที่เกิดขึ้นครอบงำจิต และมีคำบัญญัติเฉพาะเรียก เพื่อเรียกสิ่งเหล่านี้ ว่าเจตสิก แต่คำว่าเจตสิกนั้นไม่ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นเจ้าของเรื่อง ตัวสิ่งที่เรียกว่าจิตต่างหากตั้งอยู่ในฐานะเป็นเจ้าของเรื่อง เมื่อจิตถูกเจตสิกชนิดใดปรุงแต่งหรือครอบงำ และจิตก็เปลี่ยนรูปไปตามลักษณะของเจตสิกนั้นๆเมื่ออย่างว่าลิงตัวหนึ่งเราจะแต่งตัวให้มันโดยเครื่องแต่งตัวแบบไหน ก็ดูเป็นลิงแบบนั้นเช่นเป็นลิงฝรั่งหรือลิงจีน ไปทันที เพราะฉะนั้นคำว่าตัวกูหรือของกูในที่นี้ จึงหมายถึงจิตที่กำลังถูกครอบงำอยู่ด้วยอหังการและมมังการ หรือเอโกซึมนั่นเอง แต่เราเอาคำนั้นมาเป็นชื่อของจิต เสียแล้วในที่นี้ เพราะฉะนั้นเมื่อจะกล่าวให้ชัดหรือให้ตรงลงไปก็จำเป็นที่จะต้องกล่าวว่า ตัวกูหรือของกู ในที่นี้นั้นหมายถึงจิตที่กำลังกลัดกลุ้มอยู่ด้วยอหังการและมมังการ กล่าวที่ความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวและของของตัว และกำลังดิ้นรนทุกอย่างเพื่อจะทำตามนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงศีลธรรมหรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีใดๆ เราจะต้องศึกษามันต่อไป ว่ามันเป็นต้นเหตุหรือตัวการเพียงอย่างเดียวที่บันดาลให้ความทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นในโลกนี้ จนกระทั่งทำให้มนุษย์มีความจำเป็นที่จะต้องมีวัฒนธรรมและศาสนาอย่างที่จะขาดเสียไม่ได้นี้จริงหรือไม่ เมื่อเราได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัวกูหรือของกูมาโดยสังเขปดังนี้แล้วเราย่อมสามารถที่จะพิจารณาถึงความสำคัญ ของสิ่งสิ่งนี้ได้ เพื่อเราจะได้วินิจฉัยกันสืบไป เมื่อจะกล่าวให้แค่เข้ามา สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนี้มีชื่อเฉพาะ เป็นภาษาบาลีว่าอุปาทาน คำคำนี้แปลว่าความยึดมั่นถือมั่น เป็นการยึดมั่นถือมั่นทางจิตใจ เช่นยึดมั่นเบญจขันธ์คือร่างกายและจิตใจรวมกันว่าเป็นตัวกู และยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ถูกใจที่มาเกี่ยวข้องด้วยว่าเป็นของกู ดังนี้ก็มี หรือที่ละเอียดลงไปกว่านั้น ก็คือยึดถือจิตส่วนหนึ่งว่าเป็นตัวกู และยึดถือเอารูปร่างกายเวทนาสัญญาสังขารสี่อย่างนี้ว่าเป็นของกูดังนี้ก็มี ดังนี้ล้วนแล้วแต่ความรู้สึกซึ่งเกิดมาจากการศึกษาหรือความรู้ความเข้าใจตามที่มันได้รับการอบรมมาอย่างไร แต่เมื่อกล่าวโดยใจความแล้วย่อมเหมือนกันทั้งสิ้น เราที่มีความรู้สึกยึดมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นตัวกูหรือของกูนั่นเอง ทั้งนี้แล้วแต่ว่าในคราวไหนมันจะได้ไปยึดมั่นในสิ่งใด และสิ่งนั้นอำนวยให้ยึด โดยความเป็นตัวกู หรือให้ยึดโดยความเป็นของกูนั่นเอง และเราเรียกความยึดมั่นนี้ว่าอุปาทานเสมอ กันด้วยกันทั้งนั้น และอุปาทานนี่เองเป็นตัวเหตุตัวการ ที่ทำให้เกิดความทุกข์เพียงอย่างเดียว หลักที่เป็นใจความสำคัญของพุทธศาสนา ที่อยู่ในรูปของพุทธภาษิต มีอยู่ว่า เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วเบญจขันธ์ที่ประกอบอยู่ด้วยอุปาทานนั่นแหละเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวความทุกข์ ดังนี้ แต่ความสำคัญมีอยู่ว่าเบญจขันธ์คือร่างกายจิตใจของคนเรา ที่กำลังถูกอุปาทานว่าตัวกูว่าของกูเข้าสิงอยู่เท่านั้นจึงจะเป็นเบญจขันธ์ที่เป็นทุกข์ หรือแสดงอาการที่ทนยากแก่บุคคลนั้น แต่แสดงอาการที่น่าเกลียดน่าเอือมระอาแก่บุคคลที่ได้พบได้เห็นทั่วไป ส่วนเบญจขันธ์ ที่กำลังว่างจากอุปาทานยึดครองนั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องกล่าวถึงเบญจขันธ์ ที่เป็นพระอรหันต์ ที่สมมติเรียกกันว่าเป็นพระอรหันต์ เอาแต่เพียงเบญจขันธ์อย่างบุคคลธรรมดาสามัญนี่แหละ ในขณะที่ไม่ถูกอุปาทานว่าตัวกูของกูเข้าสิงก็หาได้เป็นทุกข์แต่ประการใดไม่ แม้ว่าร่างกายจะกำลังถูกเชือดเฉือนอยู่ หรือจิตใจกำลังมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มาทำทรมานอยู่ ถ้าเผอิญ อุปาทานว่าตัวกูของกูเกิดขึ้นไม่ได้แล้ว อาการแห่งความทุกข์ก็หามีไม่ ในทำนองที่ตรงกันข้าม ถ้าว่าร่างกายของเขา ก็ไม่ถูกเบียดเบียนเลย จิตใจของเขาก็ไม่มีอะไรมาทรมานเลย แต่ถ้าเขาเกิดมีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาเท่านั้น อาการแห่งความทุกข์ก็ปรากฏออกมาทันที ฉะนั้นจึงจะกล่าวได้ว่า ตัวกู ของกูเข้ามาเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยเสมอไป ความทุกข์จึงจะเกิดขึ้นได้ สำหรับกรณีของพระอรหันต์นั้น ความทุกข์มันอาจจะเกิดเพราะเบญจขันธ์นั้นไม่ถูกยึดถืออยู่ด้วยอุปาทาน และไม่อาจจะถูกยึดถืออีกต่อไป เราเรียกกันว่า เบญจขันธ์บริสุทธิ์ คือเบญจขันธ์ล้วนๆไม่มีอุปาทานประกอบอยู่หรือเจืออยู่หรือปนอยู่ในร่างกายและจิตใจนั้น หรือในทุกๆขันธ์ทั้งห้าขันธ์นั่นเอง สำหรับร่างกายแท้ๆล้วนๆนั้นไม่ว่าของใครหมดย่อมบริสุทธิ์คือไม่เป็นทุกข์อยู่เองแล้ว แต่ว่าจิตหรือใจนั้น ถ้าจิตหรือใจของใครมีอาสวะหรือกิเลสครอบงำอยู่เช่นมีอุปาทานว่าตัวกูของกูสิงอยู่ จิตนั้นก็เศร้าหมองไม่เป็นอิสระคือไม่หลุดพ้นจากการครอบงำ ของสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองนั่นเอง ฉะนั้นคำว่าบริสุทธิ์หรือหลุดพ้น จึงหมายถึงหลุดจากสิ่งเศร้าหมองคืออุปาทานว่าตัวกูว่าของกูนี้โดยตรง แม้ว่ามันจะได้ไปยึดในสิ่งต่างๆกันกี่อย่างก็ตามหรือด้วยอำนาจอะไรก็ตาม มันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ฉะนั้นจึงมีพระพุทธภาษิตว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมหลุดพ้นได้เพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปาทานดังนี้ ซึ่งจะมีใจความสั้นๆว่า ถ้ายังมีอุปาทานก็ยังไม่พ้นจากบ่วงของความทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูในที่นี้นั่นแหละ ตั้งอยู่ในฐานะเป็นบ่วงทุกข์ที่คล้องหรือร้อยรัดผูกพันกับทั้งหลายทั้งปวงอยู่ เราตัดบ่วงนี้ให้ขาดไม่ได้อยู่เพียงใด เราจะต้องทนทุกข์อยู่เช่นนั้นไม่ว่าในกรณีเช่นไร คือว่าจะเป็นปัจเจกชน หรือจะเป็นมวลชนมหาชนทั้งหมดก็ตาม ฉะนั้น เราควรจะมองให้เห็นความสำคัญหรือความเป็นตัวการสำคัญ ในทางที่จะทำให้เกิดความทุกข์ไม่มีหยุด ของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูในที่นี้ สำหรับ สิ่งที่เรียกว่าวิมุตตินั้น คำนี้แปลว่าความหลุดพ้น และเป็นวัตถุที่ประสงค์มุ่งหมายของการประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนา ดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้เป็นใจความว่า พรหมจรรย์นี้ไม่ได้มีลาภสักการะสรรเสริญเป็นอานิสงส์ ไม่ได้มีความสุขหรือกามสุขในสวรรค์เป็นอานิสงส์ ไม่ได้มีการเข้าถึงความเป็นอันเดียวกันกับพรหมในพรหมโลกเป็นอานิสงส์ เป็นต้นแต่ว่ามีวิมุตติเป็นอานิสงส์ ดังนี้ ดังนั้นวิมุตติในที่นี้ก็หมายถึงความหลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของลาภสักการะสรรเสริญความครอบงำของกามสุขในสวรรค์ และของความน่าปรารถนาในความที่ได้เป็นพรหมเป็นในเทวในพรหมโลกเหล่านั้นนั่นเอง ที่นี้เมื่อพิจารณาดูแล้วจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนั่นแหละ เป็นตัวการที่นำไปสู่ลาภสักการะสรรเสริญที่นำไปสู่กามสุขในสวรรค์ที่นำไปสู่ความเป็นพรหมที่เป็นสัตว์สูงสุดและใหญ่ยิ่ง เพราะมันเป็นความรู้สึกที่อยากได้อยากเป็นอยากเอา ตามที่มันเห็นว่าน่าได้น่าเอาน่าเป็น อยู่เสมอไป ถ้ามีการได้การเอาการเป็น อยู่ด้วยอุปาทานชนิดนี้อยู่เพียงใดแล้ว ความทุกข์ย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้อยู่เสมอไป แต่เมื่อเอาอุปาทานนี้ออกไปเสียก่อนแล้วการได้หรือการเอาการเป็นชนิดไหนก็จะไม่เป็นทุกข์ แต่ความสำคัญ อยู่ ตรงที่ อย่างหนึ่งมันเป็นการได้การเอาการเป็นด้วยอุปาทาน แต่อย่างหนึ่งนั้นเป็นการได้การเอาการเป็นด้วยสติปัญญาบริสุทธิ์ไม่มีอุปาทาน และคำว่าสติปัญญาในที่นี้ หมายถึงสติปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่สติปัญญา ชนิดที่อุปาทานมาลูบคลำหรือลูบหัวเล่นบ้างเป็นลูบคลำอยู่เสมอไปดังเช่นสติปัญญาของสัตว์ธรรมดาทั้งหลายในโลกปัจจุบันนี้ แม้ที่ถือกันว่ามีการศึกษาก้าวหน้าเจริญที่สุด แต่สติปัญญาของเขาก็กลับจมดิ่งอยู่ภายใต้อำนาจของอุปาทาน หรือสิ่งที่เขาเรียกมันว่าอีโกอิซึมนั่นเอง เขากลับจะตามใจมันหรือบูชามันไปเสียอีก แล้วสติปัญญาของเขาจะเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์สะอาดหมดจดได้อย่างไร มันจึงไม่ใช่สติปัญญาตามความหมายของพุทธศาสนา เขาไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยการควบคุมของสติปัญญา แต่ไปมีชีวิตอยู่ภายใต้ความควบคุมหรือการควบคุมของอุปาทานว่าตัวกูว่าของกู นี้อยู่เสมอไป บรรยากาศของโลกสมัยนี้ จึงมีแต่สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูกลุ้มอยู่ทั่วไปหมด และเข้มข้นยิ่งขึ้นทุกที นั่นแหละ คือพิษสงของสิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกู และเป็นปัญหาที่น่าอันตรายอย่างใหญ่หลวง ที่โลกกำลังประสบอยู่ ถึงกับทำให้นอนตาหลับไม่ได้ ทั้งที่อวดอ้างอยู่ว่าอะไรอะไรก็เจริญ การศึกษาก็เจริญประดิษฐกรรมอุตสาหกรรมอะไรอะไรก็เจริญดังนี้เป็นต้น ความทุกข์ยากที่ทรมานโลกสมัยนี้อยู่ในทางด้านจิตด้านวิญญาณนี้ เราสลัดให้ออกไปไม่ได้ให้พ้นออกไปไม่ได้ ก็เพราะอำนาจของสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้น คือสิ่งที่มีชื่อเรียกว่าตัวกูว่าของกูในที่นี้นั่นเอง ฉะนั้นแม้ว่าโลกสมัยนี้ จะได้ทำตนให้มี activeness มากขึ้นเท่าใด activeness เหล่านั้นก็มีแต่จะพาให้ไหลไปสู่สังสารวัฏ คือความทุกข์ที่มีซ้ำๆซากๆไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีส่วนที่จะไหลไปใกล้กับนิพพานกล่าวคือสันติภาพอันแท้จริงและถาวรได้เลย นี้แต่จะยิ่งห่างออกไปห่างออกไปห่างออกไป จากสันติภาพนั้น ฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่า กัมมนียภาวะหรือ activity ของโลกเราสมัยนี้ นี้แต่จะกลายเป็นมิจฉากัมมนียภาวะ หรือ wrong activity ไปเสียแล้ว แล้วเราจะปรารถนามันไปทำไมกัน จงเอาสิ่งที่เรียกชื่อว่าตัวกูของกูในที่นี้ออกไปให้พ้นเสียก่อน โลกจึงจะมีสัมมากัมมนียภาวะ หรือไร้ activity ที่น่าปรารถนา นี่แหละคือความสำคัญใหญ่ยิ่งที่ควรศึกษาเกี่ยวกับตัวกูของกูที่นับว่าน่าพอใจ หรือถึงกับน่าตกใจอีกดังที่กล่าวแล้ว และขอให้ถือว่า หัวข้อ เป็นหัวข้อเพียงข้อเดียว สำหรับการศึกษาพุทธศาสนาของคนทุกคนในฐานะที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นบทเรียนสากล โดยไม่ต้องมีการจำกัดว่าเป็นพุทธศาสนาหรือเป็นศาสนาไหนหมด เพราะว่าสัตว์ที่มีชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นในสากลจักรวาล ว่ามีปัญหาอย่างเดียวกัน มีหัวอกอย่างเดียวกันในลักษณะเช่นนี้ทั้งนั้น ไม่มีที่แปลกแตกต่างกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นชนชาติอะไรและอยู่ที่มุมโลกไหนหรือกำลังถือศาสนาอะไร โลกทั้งหมดกำลังเดือดร้อนอยู่เพราะ ตัวกู ตัวเดียวกันนี้